ตัดตรงนี้แล้วก็ตัดตรงคอสะพานใช่ไหม ได้ไปประมาณ50 เมตรแล้ว ได้ขับรถหลบหนีลอดใต้สะพาน ผ่าน
กองกำกับการ 8 กองบังคับการตำรวจทางหลวงร่วมกันจับกุมตัวนายยุสัญชาติไทยอายุ 29 ปี และนายจินอายุ 31 ปี สัญชาติกัมพูชา พร้อมกับของกลางรถซาเล้ง 1 คัน อุปกรณ์การตัดสายไฟ รวมถึงยาบ้าอีก 16 เม็ด โดยจับกุมตัวได้ริมถนนในพื้นที่ของตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่หมวดการทางพัทยาว่ามีสายส่งไฟฟ้าถูกลักตัดไฟและมีสายไฟที่ยังไม่ถูกตัดอีกจำนวนหนึ่งในช่วงกม.ที่ 4+250 ขาเข้ากรุงเทพมหานครจังหวัดชลบุรีทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้มีการเพิ่มความเข้มงวดในการออกตรวจตาจนกระทั่งไปพบชายต้องสงสัย2คนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเข้ามาในพื้นที่คนหนึ่งลงไปตัดสายไฟบริเวณบ่อท่อพักสายอีกคนยืนดูต้นทางหลังก่อเหตุเสร็จกำลังขนสายไฟขึ้นรถคนร้ายเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการวิ่งหนีขึ้นซาเล้งเพื่อที่จะหลบหนีจนล้มกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกเมื่อทางเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบภายในรถซาเล้งพบมีสายส่งไฟฟ้าความยาวประมาณ 1 เมตรครีมตัดสายไฟจำนวน 6 อันซึ่งจากการตรวจค้นตัวนายจินผู้ต้องหาชาวกัมพูชายังพบยาบ้าอีก 16 เม็ดและผลการตรวจร่างกายของทั้งสองคนพบมีสารเสพติดในร่างกายเจ้าหน้าที่จึงได้มีการแจ้งข้อหาลักทรัพย์และมีข้อหาเพิ่มเติมคือเสพยาเสพติดก่อนที่จะควบคุมตัวส่งในพื้นที่ของสภ.หนองปรือเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป